อ่านคำประพันธ์บทนี้แล้วตอบคำถามข้อ สี่สิบเก้า และ ห้าสิบ คำประพันธ์คือดังนี้นะคะ ขัดเอ๋ยขัดข้อง ที่หมายปองก็ไม่เป็นเช่นคิดหวัง อย่าท้อจิตย่อหย่อนอ่อนกำลัง ควรคิดตั้งหน้าใหม่ใจเย็นๆ หาลู่ทางแก้ไขให้มั่นเหมาะ คงจำเพาะพบวิธีชี้ให้เห็น เหมือนเมฆน้อยคล้อยเคลื่อนผ่านเดือนเพ็ญ เดือนจะเด่นเวหาน่าชมเอยอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่บทประพันธ์อีกทีนึงนะ ที่พี่ให้น้องดูโจทย์ เขาถามข้อ สี่สิบเก้า เนี่ยเขาถามว่าใจความของบทประพันธ์ข้างต้นเนี้ยตรงกับข้อใด ข้อหนึ่ง อุปสรรคคือความสำเร็จ ข้อสอง ชีวิตคือการต่อสู้ ข้อสาม ความเพียรนำมาซึ่งประโยชน์และความสุข ข้อสี่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อ่ะ เขาถามว่าความประพันธ์นี้หมายความว่าไง เราก็เริ่มแปลทีละอันเลยนะ ถ้าพี่เริ่มแปล พี่ก็บอกว่า ขัดเอ๋ยขัดข้องที่หมายปองก็ไม่เป็นเช่นที่หวัง หมายความว่า ถ้ามีอะไรมาขัดจังหวะเนี่ย เราเนี่ยก็ทำให้สิ่งที่เราเคยคิดเนี่ยมันไม่เป็นเช่นที่เราคิดหวังถูกปะ แล้วเขาบอกอะไรต่อ อย่าท้อหรืออ่อนกำลังก็แสดงว่าถ้ามีอุปสรรคเนี่ย อันนี้หมายความว่าเป็นอุปสรรค เขาบอกว่าอย่าให้เราท้อ ควรจะคิดใหม่ ทำใหม่ แล้วก็ทางแก้ แล้วก็หาวิธีการแก้ไขให้ดีถูกปะ เพื่อที่เราจะได้สู้อุปสรรคได้ และต่อว่าคงจำเพาะพบวิธีชี้ให้เห็น แสดงว่าถ้าเราพยายามเข้าไว้แล้วก็ดูวิธีการต่างๆเนี้ย ก็จะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ มีวิธีแก้ไขมันถูกปะ ซึ่งเขาเปรียบเสมือน เพราะมีคำว่าเหมือนถูกไหม เมฆน้อยคอยเคลื่อนผ่านเดือนเพ็ญ เดือนจะเด่นเวหาน่าชมเอย ก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเดือนเพ็ญเนี่ยเป็นตัวเรา เมฆน้อยก็คืออุปสรรคที่คอยมาบดบังตัวเรา ถ้าเราอดทนและหาวิธีแก้ไขมันได้เนี่ย เมฆน้อยก็จะลอยผ่านไป ก็คืออุปสรรคก็จะลอยผ่านไป ทำให้เดือนเพ็ญกลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่ง ความหมายก็คือประมาณนี้ถูกปะ เพราะฉะนั้นข้อ สี่สิบเก้า เนี่ย เขาถามใจความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง เขาบอกว่าอุปสรรคคือการคือความสำเร็จ จริงเปล่า เขาพูดแค่ว่า เขาพูดประมาณว่าให้กำลังใจในการต่อสู้ว่าหากเราผ่านอุปสรรคไปได้ เราก็จะพบกับความสำเร็จถูกไหม เพราะฉะนั้นอุปสรรคก็จะส่งผลไปถึงความสำเร็จข้อนี้แอบถูกติ๊กไว้ก่อนนิดนึงมาดูข้ออื่นก่อนข้อสองชีวิตคือการต่อสู้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เน้นว่ามันคือการต่อสู้อย่างนั้นถูกไหมเขาเน้นว่าชีวิตเราจะต้องผ่านอุปสรรคเพื่อที่จะพบกับความสำเร็จนั่นเองข้อนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ข้อสามความเพียรนำมาซึ่งประโยชน์และความสุข เขาไม่ได้เน้นความเพียรถูกไหมแต่เขาเน้นว่าเราสามารถที่จะ มีทำประโยชน์ได้โดยที่เราจะต้องสู้กับอุปสรรคเพื่อให้สู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดข้อสี่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเขาไม่ได้พูดถึงความพยายามเท่าไหร่แต่เขาพูดว่าถ้าเราเจออุปสรรคแล้ว เราจะต้องสู้กับอุปสรรคนั้นเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จถูกปะฉะนั้นถ้าเราอ่านครบสี่ข้อแล้วเราจะพบว่าข้อที่ตรงกับใจความสำคัญของบทความข้างต้นมากที่สุดก็คือข้อหนึ่งนั่นเองคืออุปสรรคคือจะนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะ ที่มาดูข้อห้าสิบข้อสุดท้ายของข้อสอบชุดนี้นะคะก็คือเขาถามว่าคำว่าเมฆน้อยเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรข้อหนึ่งอุปสรรคข้อสองความคิดข้อสามความคิดความพูดของผู้อื่นข้อสี่การรวมตัวกันของละอองน้ำอ่ะ ถ้าจำที่พี่เล่าตะกี้ได้พี่เขาบอกว่าการที่เปรียบเมฆน้อยเนี่ยเขาเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆว่า เมฆน้อยคืออุปสรรคที่จะมาบดบังการสว่างของเดือนเพ็ญถูกไหมถ้าเราอดทนและสู้ที่จะผ่านมันไปได้เนี่ยเดือนเพ็ญก็จะกลับมาสว่างอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเมฆน้อยในความหมายของบทประพันธ์ก็คือความหมายคืออุปสรรคนั่นเองไม่ใช่เมฆน้อยที่เป็นคำการรวมตัวของละอองน้ำนะเพราะว่านี้คือคำนิยามของมันจริงๆแต่ข้อนี้คือเขาใช้คำว่าเมฆในการเปรียบเทียบกับอุปสรรคนั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปว่า ข้อนี้เมฆน้อยหมายความว่าอุปสรรคและจันเพ็ญคือตัวเรานั่นเอง จันเพ็ญก็คือตัวเราความสำเร็จของตัวเราฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งเมฆน้อยมีความหมายว่าอุปสรรคนะคะ สรุปนะนี่ก็เป็นข้อสุดท้ายของข้อสอบจริงของการสอบเข้าลงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนรัฐบาลวิชาภาษาไทยชุดที่สามก็ขอให้น้องทุกคนที่ไปสอบโชคดีในการสอบนะคะสู้ๆค่ะ